สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันมีรถเก๋งในรุ่นของ 2.4 ลิตร มาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นในส่วนของตัวสภาพ ความน่าใช้ออปชั่นต่างๆ นานา แล้วก็เป็นท็อปสุดในรุ่นด้วยนะครับถามว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าสนใจตัวรุ่นนี้กันเยอะไหมเยอะมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันพาไปชมรายละเอียดนะฮะถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Honda Accord นะครับ 2.4 EL เป็นตัว G9 โฉม Minor Change นะฮะ ก็คือ G9 มันจะมีตัว 2 รุ่นนะครับ คือเป็นตัวก่อน change กับตัวที่ change แล้วนะครับ สังเกตได้ง่ายๆเลยในเรื่องของตัวรูปลักษณ์ดีไซน์ และก็ความสวยหรู ความทันสมัย และก็วัยรุ่นชอบ ตอบโจทย์เข้ามาในกลุ่มของตรงนี้เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ คราวนี้แล้วว่าตัว G9 คันนี้เนี่ย ปัจจุบันตอนนี้ Accord มีหลายรุ่นครับ ให้เลือกอย่างเช่นตัว G10 โฉมใหม่เลย หล่อๆ เฟี้ยวๆเลยนะฮะ VIP ได้แต่งซิ่งได้เราน่าจะเห็นกันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดถามว่าในรุ่นของราคาเบาๆ สวยเหมือนกันใช้งานได้เหมือนกัน แนะนำเป็นตัว G9 Minor Change คันนี้ด้วย น่าใช้ น่าขับ น่าเป็นเจ้าของนะครับเรามาดูในส่วนตัวด้านหน้ากันหน่อยนะฮะสำหรับคันนี้เป็นตัวรถสีดำเดิมโรงงาน รถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอน เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้ว หรือว่ารับรถไปแล้ว พบเจอเรื่องอย่างที่อ่านพูดมาเมื่อกี้นี้ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะครับ คราวนี้เราต้องบอกแล้วว่าถ้าเกิดหลาย ๆ คนเนี่ยเคยเห็นในมุมมองรถหรู รถ VIP รถพรีเมียมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นในส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวราคา แล้วก็ยอดผ่อนอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดในรถ segment แบบนี้หรือว่ารุ่นแบบนี้เทคโนโลยีมาเต็มออปชั่นมาเต็มความนุ่มนวลสมรรถนะในการขับขี่ทุกอย่างมาเต็มหมดแล้วนะฮะออกห้างป้ายแดงล้านกว่าครับถ้าเกิดรถไม่ดีจริงรถไม่น่าใช้จริงบอกเลยว่าจบตายแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัว Full Set LED หมดแล้วนะครับเป็นตัว Daytime Running Light สวยๆเลยอันนี้คือเต็มๆแล้วนะครับถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่หรือว่าไฟหน้าแบบไหนของทาง Honda ที่เขาใส่มาโอเคเลยสวยมากนะครับแล้วก็ตัดหมอกคู่ล่างก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ ตัวกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะสีดำเนี่ยถือว่าเป็นสีหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นมือ 2 G9 ตัวโฉมนี้ที่เราเจอเยอะๆจะเป็นตัวสีบรอนซ์นะฮะสีดำจะไม่ค่อยเจอกันมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ณตอนนี้เรามีรถให้คุณลูกค้าได้เลือก1ลำถ้าเกิดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.4 นะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเทคโนโลยี Earth Dream นะฮะต้องบอกก่อนนะครับหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าตัวรุ่นนี้นะฮะเป็นเกียร์ CVT แล้วยังไม่ใช่ CVT นะครับมันจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ5 สปีดอยู่นะครับแล้วก็มีตัวโช้คฝากระโปรงนะฮะครบนะฮะหรูหราสวยงามนะครับตัวเครื่อง 2.4 ลิตรตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัว iVTEC นะครับเครื่องสวยเครื่องเดิมไม่หลวมนะฮะคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับบอกเลยว่าในส่วนของตัวรถคันนี้สวยงามมากน่าใช้มาก นะฮะใครได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ยอันต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มที่ของที่คุ้มแล้วนะฮะถ้าเกิดดูจบแล้วเดี๋ยวมาทดลองขับที่ร้านกันเพิ่มเติมได้โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้แล้วก็ออปชั่นในส่วนของตัวรถตรงไหนที่คุณลูกค้ายังไม่ชินคุณลูกค้ายังไม่รู้เดี๋ยวตรงนี้อ่านสามารถแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยสีสวยเสมอกันจะหล่นถึงด้านท้ายนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับส่วนของตัว warranty อันลืมบอกไปนะฮะเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเต็มๆนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นแม็กอลอยนะครับขอบ18นะฮะแล้วก็ตัวยางเป็นของมิชลินนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังเป็นยางใหม่อยู่ใช้งานได้อีกยาวๆแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่าเฮ้ยผมซีเรียสครับผมอยากมีการปรับเปลี่ยนครับอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนของตัวกระจกนะฮะจะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ LED แล้วก็ตัว Honda Lane Watch นะฮะจะอยู่ด้านใต้ฝั่ง ตรงนี้ Honda Lane Watch จะมีฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนู้นจะไม่มีนะครับ เพราะว่าในเรื่องของจุดมุมอับสายตาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะติดตั้งมาให้ประมาณนี้นะฮะหรือว่ามุมนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดทั้ง 4 บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีตัว keyless มาให้ฝั่งคนขับ และก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับไอ้นี้เนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือในส่วนของตัวกุญแจรีโมทเนี่ยมันจะมีระบบสตาร์ทรถโดยอัตโนมัติ ตรงนี้ถือว่าดีมากนะฮะ เพราะว่าอะไร มันจะไม่เหมือนกับพวกแบบตัวรุ่นใหม่ๆครับ คือสมมุติว่าใกล้เคียงกับตัว Chevrolet นะฮะ ก็คือเรากดสตาร์ทรถปุ๊บ คราวนี้เนี่ยเราเข้าไปกด Engine Start ภายในรถอีกทีเนี่ย ทุกอย่างทำงานได้ราบรื่น ทุกอย่างทำงานต่อได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยต้องดับรถก่อนแล้วกด Engine Start ใหม่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกัน และก็ยางแบบเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเอ้ยเป็นแม็กบวกพวกแบบสวยๆหน่อยอะไรแบบนี้ลองคุณลูกค้าลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคือได้ไปประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มของที่คุ้มแล้วนะฮะสวยมาก body ใหญ่ในรุ่นของพวก D segment เนี่ยถ้าเกิดเรามองแบบ top นะฮะรถที่ขายดีเลยนะครับ Accord Camry Teana นะครับส่วนใหญ่ตัว 3 รุ่นนี้เนี่ยที่เราเจอ แต่ว่าถ้าเกิดติดโผหรือว่ามีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะก็จะเป็นตัว Accord ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวไงเราไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อครับ โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้าง ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ แล้วก็มีดาบฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตัวโคมไฟท้ายตรงนี้เนี่ย ไฟเบรกก็จะเป็นแบบ LED สวยมากนะครับ โคมไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ส่วนของตัวไฟเบรกหน่วย3จะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งรองรับ E85 เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะฮะ พื้นที่กว้างลึกใส่ของได้จำนวนมากนะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เป็นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ได้เลยนะครับคุณลูกค้าอย่างเช่นพวกแบบพนักงานบริษัทนะฮะเจ้าของธุรกิจ เก็บพวกเอกสารหรือว่าเป็นพวกแบบซื้อของอะไรอย่างนี้สบายๆเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถเอื้อมจากภายในห้องโดยสารด้านในออกมาด้านนอกเพื่อหยิบของได้ ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับกล้องมองลงมองหลังอะไรอย่างนี้ทุกอย่างมีให้ครบหมด แล้วก็ความชัดเนี่ยถือว่าระดับถือว่าในดีเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเราดูรายละเอียดตัวรถ Accord คันนี้กันไปแล้วรอบคันนะฮะจริงๆคันนี้เนี่ยเราเคยรีวิวกันไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ขอฝากพี่ๆทุกคนด้วยว่า ถ้าเกิดมีแผนจะออกตัวรุ่นนี้อยู่แล้ว หรือว่าเราดูอีกอย่างหนึ่งเรามีรถคันเก่าที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว อยากจะเอาเข้ามาเปลี่ยนเป็นตัวรุ่นนี้เอาเข้ามาได้เลยนะครับในเรื่องของตัวราคาอะไรงี้เรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อครับ โอเคนะครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในนี่ก็ไม่ได้แพ้ภายนอกเลยนะครับอย่างแรกเลยสมมุติว่าเราที่ไม่เคยใช้ตัวรถประเภทแบบนี้มาก่อนหรือว่าเราเพิ่งเข้ามาใช้รถคันนี้ครั้งแรกหรือว่าเราเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรก อย่างแรกเลยครับที่อ่านมองเห็นเนี่ยก็คือความสวยหรูตรงนี้แน่นอนเลยนะครับตัวคอนโซลนะฮะแอร์แบ็กนะครับมีให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอแบบ2ชั้นนะครับก็จะมีตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Navigator นะฮะระบบนำทาง Audio มีตัว Android Auto มี Apple CarPlay ตรงนี้มันสามารถเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็พวกแบบ widget อะไรต่างๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูสักนิดนึงส่วนของตัวจอด้านบนเนี่ยมันจะแสดงในเรื่องของตัววันที่นาฬิกาหรือว่าจะเป็นส่วนของพวกแบบ AM FM อะไรอย่างนี้ปกติทั่วไปนะครับหรือว่าการค่าแจ้งเตือนสมมติว่าตัวพวกแบบ Eco อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นตัวแบบ widget เนี่ยนะครับถือว่าดีมากเลยนะฮะมีเชื่อมต่อบลูทูธดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับเบราว์เซอร์มีให้แหล่งที่มานะครับเนี่ยมีให้ครบเลยถือว่าโอเคเลยนะครับในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ถือว่าจบนะฮะถ้าเกิดใครได้ไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพวกแบบ touch screen อะไรแบบนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ขอฝากคุณลูกค้าทุกคนไว้ด้วยนะครับคราวนี้ตัวกล้องมองหลัง เนี่ยมันสามารถปรับความสว่างได้และก็ในเรื่องของตัววิสัยทัศน์ในการมองนะฮะมีแบบธรรมดาก็คือแบบนี้เลยส่วนของตัวเส้นลายเนี่ยนะครับมันจะเลี้ยวตามพวงมาลัยเลยตรงนี้มันทำให้เราดูง่ายขึ้นนะฮะโดยถ้าเกิดเราไม่มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังถือว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะฮะสมมุติว่าคนเพิ่งขับใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งยังไงมันเห็นอยู่แล้วครับมันจะมีตัวเส้นแจ้งเตือนบอกและก็ระยะในการมองหรือว่าระยะในการ save ของมันเนี่ยคือไกลนะฮะไม่ใช่ว่าแบบ2ขีด3ขีดอะไรแบบนี้แล้วคือจบไม่ใช่นะครับแล้วก็จะมีตัวมองด้านข้างนะครับเดี๋ยวลองเปิดมองด้านข้างดูตัว Honda Lane Watch ด้านข้างนี่ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้มันจะอยู่แค่ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับอย่างเดียว นี่นะฮะถือว่าดีเลยนะครับตรวจสอบสภาพโดยรอบนะฮะก็ถือว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ครับเขาคิดซะว่าฝั่งคนขับเนี่ยไอจุดมุมอับสายตาตรงนี้เนี่ยถือว่ามันน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งคนนั่งข้างคนขับถ้าเกิดเราจะดูในส่วนของตัวฝั่งนู้นมันเป็นเหมือนว่า กันระหว่างแซงประมาณนี้ที่เขาทำออกมานะครับก็จะประมาณนี้เลยมันสามารถเปิดหรือปิดได้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวยังไงอ่านลองมาเล่นให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าเรามาสอนกันแบบตัวต่อตัวเนี่ยมันจะเข้าใจกันได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ส่วนของตัวแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะเป็น dual zone เลยนะฮะแยกอิสระซ้ายขวา นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับใช้งานได้ตามปกติเลยแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้สีออกน้ำตาลน้ำตาลเทาๆหน่อยเงาๆแล้วก็มีสีตัวพวกแบบ piano black อะไรประมาณนี้นะครับเพิ่มความสวยงามและก็หรูหราให้กับตัวรถแล้วก็ที่เก็บของจุกจิกทั่วไปนะฮะที่เสียบ HDMI นะครับจะอยู่ในช่องด้านบนตรงนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เขี่ยบุหรี่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถพวกแบบรุ่นใหญ่ประมาณนี้เนี่ยพวกนักธุรกิจหรือว่าเจ้าของธุรกิจเขาจะใช้กันแล้วก็ชอบสูบบุหรี่ในรถกันเยอะมีนะครับพวกแบบตัวก่อน minor change อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับไม่งั้นมันจะไม่ทำตรงนี้ออกมาแน่นอนถ้าเกิดรณรงค์ไม่ให้สูบบุหรี่นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับโอ้ลืมไปอย่างหนึ่ง Engine Start จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ Engine Start จะอยู่ฝั่งนี้สำหรับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตรงนี้จะเป็น Multi Function นะฮะฝั่งซ้ายมือนี่ควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวเลยนะครับก็คือในเรื่องตัวความสะดวกสบายเนี่ยตรงนี้เขาให้มาเต็มนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวทรงสวิตช์อะไรต่างๆแบบนี้เราสามารถกดหรือว่าควบคุมตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับและก็ส่วนของตัวฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นตัว Cruise Control นะครับแล้วก็มีตัวเกียร์ Paddle Shift นะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรมันมีตัวเกียร์ S ให้นะฮะแล้วก็บอกเลยนะครับว่าแรงมากๆนะครับอันซัดแป๊บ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 โอ้โหถือว่าสุดเลยนะครับตัวหน้าจอตรงเรือนไมล์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวจอ MID แสดงเกี่ยวกับตัวอุณหภูมิเลขไมล์แล้วก็ตำแหน่งของตัวเกียร์นะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือจะมีตัวปุ่ม Econ นะครับแล้วก็การล้อหมุนฟรีขณะออกตัวพวกแบบ TSC VRC T อะไรแบบนี้นะฮะตัวย่อของ Honda เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าระบบอะไรเงี้ยคือมันคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับอันนี้เสียอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น Camry เนี่ย Camry จะเป็น All Auto นะฮะหรือว่า Auto ทั้ง 4 บานแต่ถ้าเกิด Accord เนี่ยก็คือ Auto เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับตัว Central Lock มีให้แล้วก็พับกระจกมองข้างกับปรับกระจกมองข้างตรงนี้ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับส่วนของตัวเบาะนะฮะเบาะฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับถือว่าดีมากๆเลยแหละนะฮะสำหรับตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถเซตได้นะครับสมมุติว่าคุณพ่อใช้งานด้วยคุณแม่ใช้งานด้วยและก็ตัวเราใช้งานด้วย2 user นะฮะมี2 user ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนระดับได้เลยนะครับโดยที่ว่าสมมุติว่าเราปรับเอนไปแล้วรอบนึงเราก็กดเซตที่1เรียบร้อยมันก็จะเป็นการ automatic ของมันให้เลยนะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้มีตัวเกียร์ S ให้นะครับถึงจะไม่ change เกียร์เราก็มาเล่นที่ตรง Paddle Shift อีกทีหนึ่งได้อันนี้ดีมากเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เน้นในเรื่องตัวความเร็วซะมากนะเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยเราจะไปเน้นในเรื่องตัวความเร็วไม่ได้นะครับกึ่งหรูไปแล้วมันเป็นรถพรีเมียมไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็ขับใช้งานขับหล่อๆขับสวยๆพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวถามว่านั่งสบายไหมสุด สุดแล้วแหละครับ สุดเลยสำหรับในส่วนของตัวความสบายนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะฮะอ๋อไม่ใช่ที่วางแก้วนะครับ เป็นตัวที่เก็บของกระจกจิตทั่วไปนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวที่พักแขนตรงกลางตรงนี้เนี่ย เราเปิดมาปุ๊บ โอ้โห เต็มฮะ power outlet HDMI นะครับ แล้วก็พวกเสียบ 1.0 อะไรประมาณนี้นะฮะ USB อะไรต่างๆ แบบนี้ครบนะฮะ ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ตอนหลังนะฮะ ปุ่มกดม่านบังแดดด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ อีกทีนี่ว่านี่นะฮะ ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับ รถปี 2017 แบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าดูในส่วนของตัวด้านนอกและก็ภายใน ตรงนี้อันบอกเลยนะฮะ ถ้าเกิดเข้ามาดูตัวที่ร้านเนี่ย ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะฮะ Accord ถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่ง ถ้าเกิดเราอยากขยับจากพวกแบบพวก C พวก R E อะไรประมาณนี้นะฮะ พวก A B อะไรประมาณนี้ขยับมาเป็นตัว D segment นี่ถือว่า โอ้โห very good เลยนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจนะฮะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ พวก immobilizer อะไรอย่างนี้มีให้ครบหมดนี่ อย่างที่อันบอกก็คือ มันจะมีตัวปุ่มล็อก แล้วก็ปลดล็อก แล้วก็ตัวเปิดฝาท้าย แล้วก็ปุ่มที่อยู่ข้างๆตรงนี้คือสตาร์ทรถโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ดีมากๆเลย มันก็จะคล้ายคลึงกับตัวระบบแบบนี้ครับ คือระบายความร้อนภายในห้องโดยสาร สมมุติว่าเราไปจอดตากแดด สมมุติว่ามันไม่มีที่ร่ม มันก็จะเป็นการระบายความร้อนภายในห้องโดยสารให้เราก่อนเลยนะฮะ เข้ามาปุ๊บเราก็เล่นใช้งานได้นะฮะ กด Engine Start ทีนึงก็ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวด้านใน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้กล้อง insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนถ้าเกิดใครได้คันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีครับไป โอเคนะครับ เรียบร้อยกันอีก 1 คันนะฮะ ในส่วนของตัว G9 Minor Change 2.4 EL ปี 2017 คันนี้นะครับ เราดูในส่วนของตัวรถรอบคันเรียบร้อย แล้วก็ภายในเรียบร้อยนะครับ ตัวรถหรูออปชั่นเยอะ ในเรื่องของตัวการอำนวยความสะดวกสบายทุกอย่างมีให้ครบครัน ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคันนี้แล้ว หรือว่ามีแผนจะออกตัวรุ่นนี้อยู่แล้ว ติดต่อเข้ามานะครับ อย่างที่อ่านบอกว่าถ้าเกิดเรามีตัวรถคันเก่า ที่เราใช้งานมานานแล้ว เราใช้งานมาเยอะแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวรถเก๋งอย่างเดียวนะครับ เป็นตัวรถกระบะก็ได้ หรือว่าเป็นตัวพวกแบบกระบะตอนเดียวก็ได้ เอามา turn เป็นตัว Accord รุ่นนี้เรายินดีรับ turn ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบแจ๊สหรือว่าจะเป็นพวกแบบซีวิตพวกแบบ FC FK ตัวโฉมใหม่ๆ อยากจะปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับ ถามว่าตัว 2.4 สู้กับพวกซีวิตได้ไหม ถือว่าโอเคเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว 1.5 เทอร์โบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องมันคนละอย่างกันนะครับ อันนี้อ่านก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าในส่วนของตัวราคาอะไรประมาณนี้ เราก็มาต่อรองกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะ คราวนี้ราคามั่งแล้วนะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 859,000 บาท อันย้ำนะครับ 859,000 บาทกับตัวรถ 2.4 EL ตัวท็อป Navigator นะฮะปี 2017 นะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกัน ยอดจัดคือมันได้เยอะมากนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงต้องขอฝากตัว Accord คันนี้ไว้ด้วย ถ้าเกิดดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบ หรือว่าบางอย่างคุณลูกค้ายังไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวมาแนะนำเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงครับ ออปชั่นเยอะก็จริง แต่ไงเดี๋ยวเป็นแน่นอนนะครับอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะฝากกดไลค์เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วย และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นอะไรนั้นมารีวิวให้คุณลูกค้าดูรอติดตามดูกันได้สำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ